และนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับที่จะเป็น ระบายไอนะครับระบายไอเนี่ยปกติแล้วเนี่ยครับ Fastex เขาจะต้องระบายไอตรงนี้นะครับ เป็นฝาตรงน้ำมันเครื่องแต่ไซส์นี้เขาไม่ได้ทำนะเพราะของ BM ก็ซับซ้อนมากกว่าฝาน้ำมันเครื่องปกติทั่วไปเดี๋ยวไปคุยกับช่างว่าเป็นเพราะอะไร ก็เลยมาทำที่ก้านวัดนี่
จะเอาเจ้า X1 นี่นะครับมาใส่ ที่วัดระบายไอ ที่ก้านวัดระบายไอนะครับสำหรับเจ้า BMW X1 คันนี้นะครับ
ทำไมกล้องถ่ายเบี้ยวไปครับ
โอเคช่างอ่างขอบคุณมากแหมถ่ายให้ โอเคนะ
BMW X1 บก.ได้สั่งสายระบายไอไว้นะครับที่ก้านวัด ต้องสั่งทำนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นคันแรกของประเทศไทย ที่จะได้ใส่ ก้านวัดตรงก้านวัดนะครับระบายไอ Fastex ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ครับต้นแบบคันแรกของประเทศไทย คันนี้นะครับตั้งแต่ซื้อมาก็จัดการไปพอสมควรนะครับ แล้วก็เหลือที่ยังไม่จัดการอีกก็พอสมควร วันแรกที่ได้รับรถมาเลยก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ นะครับน้ำมันเกียร์นี้จัดการเลยเพราะว่าเดิมนี้ BSI เขาไม่ได้ทำมาให้นะครับระยะ 120,000 ใส่ออยเกียร์แยกนะครับของเซตแฟบ ใส่สาร Liqui Moly Ceratec เคลือบน้ำมันเครื่องของ BMW ไว้รอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เป็นของ Liqui Moly อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มาจัดการในเรื่องของสายระบายไอครับ ดูแลขั้นเทพเพราะว่า เราจะเก็บยาว การเก็บยาวรถยุโรปต้องจัดการเรื่องความร้อนให้เสร็จนะครับถ้าไม่จัดการให้เสร็จระยะยาวก็อาจจะติดมือ ค่าอะไรแพงทุกอย่างสำหรับรถยุโรป เราทราบดี แต่ขอลองเล่นกับมัน และนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับที่จะเป็น ระบายไอนะครับระบายไอเนี่ยปกติแล้วเนี่ยครับ Fastex เขาจะต้องระบายไอตรงนี้นะครับ เป็นฝาตรงน้ำมันเครื่องแต่ไซส์นี้เขาไม่ได้ทำนะเพราะของ BM ก็ซับซ้อนมากกว่าฝาน้ำมันเครื่องปกติทั่วไปเดี๋ยวไปคุยกับช่างว่าเป็นเพราะอะไร ก็เลยมาทำที่ก้านวัดนี่ครับ ก้านวัดนี่ครับ ก้านวัดอยู่ตรงนี้ ซึ่งจะต้องมีการวัดระยะอะไรเนี่ยครับ สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกับช่างนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็เป็นแบบนี้ แบบนี้แล้วก็มีสายทั้งหมดมา3ชิ้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า จะติดตั้งแบบไหนทำไมเราต้องใช้ ระบายไอนะครับผมก็มีความเชื่อมั่นว่า อย่างในห้องเครื่องเนี่ยนะครับฝาวาล์วเนี่ยนะครับมันก็มีแรงดัน นะ Fastex เขาก็วิเคราะห์ไว้แล้วพอมีแรงดันเนี่ยนะครับ มันแรงดันมากนะครับมันก็จะต้องหาทางออก นะครับไปตามซีล O-ring ต่างๆก็เชื่อว่าการลดแรงดันก็จะทำให้ ห้องเครื่องสบายขึ้นเนี่ยพูดง่ายๆพูดภาษาบ้านๆนะครับห้องเครื่องดูไม่ต้องเครียดมากสบายมากขึ้น ก็ มาใส่นะครับตัว ก้านวัด ระบายไอ หรือจริงๆจะทำอีกถังดักไอก็ได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำนะครับเอาเป็นวิธีง่ายๆก่อนตอนนี้อันนี้ก็เป็นต้นแบบนะอย่างที่ผมบอกนะครับใครที่ใช้ X1 อยู่แล้วจะใช้ แบบบก.ก็ติดต่อ ได้เลยนะครับตอนนี้ Fastex มีต้นแบบแล้วเอาละครับเดี๋ยวช่างอังจะวัดระดับน้ำมันเครื่อง เช็คก่อน ปกติน้ำมันเครื่องเราจะดูที่ดุมไหนช่างอัง
เส้นนี้ครับ
ตำแหน่งฟู เส้นนี้นะฟูโอเค
ครับ ครับ
ลองเช็คดู แล้วคราวนี้วิธีการวัดใหม่ของเราจะไม่ใช่ตำแหน่งนั้นแล้วใช่ไหมเพราะเราจะมีก้านวัด
ใช่ครับอาจจะต้องขยับนิดนึงครับ
เราจะ ต้องขยับขึ้นมา อันนี้
นี่ก็เต็มครับเต็มครับ
ถือว่าโอเคเต็มนะครับ เต็มระบบอยู่ เราก็จะใส่อุปกรณ์ที่เรียกว่าอะไรครับอาจารย์
สายเป็นตัวระบายไอน้ำมันเครื่องครับ
สายระบายไอน้ำมันเครื่องตัวนี้นี่คือจะระบายไอที่ออกมาจากใต้ท้องเครื่อง
ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าบนพูดง่ายๆ อ่างน้ำมันเครื่องถูกต้องไหม
ครับจากห้องของข้อเหวี่ยงนะครับ
มันจะมีเขาเรียกอะไร แรงดัน
ใช่ครับผม
ทำไมเราต้องระบายไออ่ะใช่
ก็บางทีไอถ้าไอมันเยอะเกินไปมันก็ เขาเรียกว่าไงครับอาจจะทำให้
ระบายแรงดัน
แบบพวกฝาครอบวาล์วอะไรเงี้ยมันรั่วซึมง่ายขึ้น
ซีล มันมีแรงดันดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันมีแรงดันพูดง่ายๆมันมีแรงดันเยอะ
ครับ ใช่
นะฮะ
มันตรงไหนมันรั่วมันก็จะไปออกตรงนั้นครับ ครับอย่างเช่นถ้าซีลอันนั้นมีดีซีลอันนั้นเสื่อม
ครับ
มันก็จะดันออกจากตรงนั้นครับ
รถใหม่ๆอาจจะไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ครับรถใหม่ๆไม่เป็นไรครับ
พออายุมันเริ่มเยอะขึ้น มันอาจจะพูดง่ายๆพอมีแรงดันมันจะหาทางออก
ใช่ครับ
เหมือน ตรงนี้มันเป็นช่องลมนิดหนึ่งแล้วมันพยายามจะทะลุให้ได้อะใช่ไหมผมพูดอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็รถรุ่นใหม่ๆมาก็เขาก็จะมีระบบเอาไอน้ำมันเครื่องเนี่ยเข้าไปเผาไหม้ใหม่
อืม
บางทีไอที่มันเยอะเกินไปอ่ะมันก็อาจจะทำให้ ห้องเผาไหม้มันมีเขม่าเยอะอาจจะส่งผลเรื่องความร้อนบ้าง
อืม อ่าอ่า
อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็จะลดมันลงมาครับ
อันนี้ Fastex ถือว่าต้องสร้างต้นแบบขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ของบก.เคสแรกของประเทศไทยเลยนะ ถ้าเป็นของรถยนต์ยี่ห้ออื่นก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับก็อาจจะมีต้นแบบแล้วอันนี้ของผมมันไม่มี ทำไมเขาไม่มีทำฝาเหมือนผมใส่ในรีโวเนี่ย เหมือนกับฝาของ BM มันไม่เหมือนกับฝาทั่วไปใช่ไหม
ใช่มันไม่ได้เป็นเกลียวครับประกอบมันเป็นสลักใช่ครับ
เป็นสลัก
มันเป็นสลัก นี่ครับ มันต้องสร้างอันนี้ขึ้นมาใหม่ถึงจะทำเป็นฝาดักไอได้ครับ
อ๋อ จริงก็สร้างได้ใช้อะไรนะ CN เลยนะ
อ๋อ CNC เหรอครับ
CNG ใช่ไหม
CNC ครับ CNC
CNC อะไรแหละประมาณนั้นตอนนี้เราครอบอย่างนี้เลย
ครับ
ครอบเข้าไป จ้างอะไรกันครอบเข้าไป เพื่อที่จะเอาไอหรือแรงดันนะผมเรียกว่าแรงดันด้วยดีกว่าไอด้วยนะครับที่อยู่ในตรงห้องเครื่องเนี่ยนะครับ ด้านล่างเนี่ย เพราะว่าการวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะไปอยู่ใต้สุดเลยนะครับของตัวเครื่องตรงนั้นก็จะมี อ่างน้ำมันเครื่องอยู่ ก็เอาไอกระทุ้งตรงนี้นะครับออกมา ระบายไปลดแรงเค้นเพราะว่าถ้าเราปิดก้านวัดไปเนี่ยมันก็เท่ากับเป็นระบบที่ปิดหมด ไม่มีทางออกอันนี้ก็เหมือนกับเอาแรงเครียดๆทั้งหลายออกไปหน่อยหนึ่ง ใส่ส่วนแรกเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้เมื่อเราใส่ตรงนี้เราเวลาเราวัดน้ำมันเครื่อง
ครับอันนี้เป็นชุดฐานครับ
ครับผม
ชุดฐานเวลาจะวัดน้ำมันเครื่องเราก็ต้อง ถอดฝาบนออก ครับ
แล้วระดับจะได้ไหม
ถอดฝาบนออกแล้วก็จะวัดมันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ
ต้องกะ สูงกันนิดหน่อยคราวนี้เราจะได้จำเลยว่าเท่าไหร่
เดี๋ยวก็จะ ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราต้องขีดไว้ไหมหรือเอาเลื่อยไว้
นี่นะครับ เดี๋ยวนิดนึงครับเดี๋ยว นี่ครับมันก็ประมาณ15 มิลถึงอย่างที่เขาพูดเลยครับใช่ครับ
นี่ใช่ไหม จากข้อนี้มาเป็นข้อนี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้
มันจะลงมา ตรงนี้ครับ
เราจะได้รู้ไว้ว่าประมาณข้อนี้ถือว่าเต็ม
ครับอย่างนี้นี่ถือว่าเต็ม ใช่ครับผม
นะครับถือว่าเต็ม
ครับ
หรือถ้าใช่นั่นเลยก็คือเราถอดข้อนี้ออกแล้วก็วัดเหมือนเดิม
ก็ได้เหมือนกันครับผม
ก็ถอดข้อนั้นออกแล้วก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
บางคนก็ไม่สะดวกถอดข้อนี้หรอกนะครับก็วัดเดิมถ้าเรารู้ว่าตัวเลขมันอยู่ขีดมันอยู่ตรงไหนแล้วก็จบละ
ใช่ ใช่ครับ
ช่างจะจัดการหาตำแหน่งที่จะให้ไอนะครับ ออก ว่า จะไปไว้ตรงไหนส่วนใหญ่ก็จะ ใต้เครื่องครับ ตอนนี้ก็จัดการนะครับใส่เรียบร้อยนะครับสายระบายไอนี่นะครับตรงนี้
เป็นไอหน่อยๆครับเนี่ย
มองไม่เห็นเลย
นี่มันดูเป็นมืดๆไงครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
มีไอบางๆมีไอบางๆเห็นแล้ว อันนี้เครื่องยังไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าร้อนแล้วเดี๋ยวก็จะ เยอะขึ้น ก็ ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับระบายไอ ก็เหนือระบายไอระบายแรงดันใช่ไหม
ครับ
แรงดันที่ Fastex เขาก็วิเคราะห์มาแล้วว่าถ้าใส่ฝาเนี่ยระบายลดไปแรงดันไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้
30%ครับ
30% แต่ฝามันไม่มี อันนี้มันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรใต้ลูกสูบ ใต้ลูกสูบ
คือ ลดแรงดันในอ่างแต่จริงๆมันเป็นห้องเดียวกันนะครับ
มันก็ต้องผ่านแหวนนี่ขึ้นลงขึ้นลง
มันจะขึ้นข้างบนอยู่ดี ไม่ครับหมายถึงว่ามันก็จะผ่าน ช่องสายพานช่องโซ่ราวลิ้นขึ้นมาบนฝาอยู่ดีครับ
อ๋อ เห็นบางคันก็มีไอ้นี่ใส่นี่ด้วยใส่นี่ด้วยถ้าเป็นโตโยต้า
แล้วแต่คนชอบ
ไปถึงแล้วแต่คนชอบ
ครับแต่ผมว่าใส่อันเดียวก็เหลือใส่ฝาอย่างเดียวก็เหลือครับ
ก็แล้วแต่ก็เงินเขาเหลือเขาอยากใส่ก็ขัดอย่าไปขัดเขา อ่ะอันนี้เราก็ไม่รอร้อนอีกหน่อยนะช่างจะได้ดู
อ๋อได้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  ได้ครับได้ได้
ช่างไปเข้าน้ำก่อนไหม ยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ต้องไปที่มืดๆหน่อยครับแสดงว่าร้อนนะครับ
เห็นเลยพอย้ายไปปุ๊บมีไอบางๆ
ครับ ครับบางๆน้อยมากครับ
บางมากน้อยมากอาจจะไม่ได้ร้อนพอเดี๋ยวดูนะครับว่าตอนนี้
อาจจะร้อยหนึ่ง
OBD2 วัดไว้เท่าไหร่นะครับ น้ำยังอยู่57อยู่เลย X1 นะครับ กับโปรเจกต์สายระบายไอ แต่งแล้วมีความสุขก็แต่งไปนะครับ ส่วนว่าเวอร์วังไม่ต้องเม้นครับไม่ต้องเม้นนะคนที่บอกเวอร์วังไม่ต้องเม้นนะครับผ่านเลยครับผ่านไปดูที่อื่นได้เลยนะครับ
เรียกหน่อยนะครับ
ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้หาตำแหน่งเอาสายระบายไอลงไปข้างล่างนะครับ อ่ะเราเอาสายอีกไอ้ฝาอีกแบบหนึ่งปกติฝามันจะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ที่ผมใส่ในที่บ้านใส่ทั้ง
ใช่ครับ
Revo Honda City Honda Civic ใส่3ก็เท่ากับว่า ถ้าผมเอาซีรีส์5มาทำก็ต้องเอามาวัดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
คนละแบบกันถูกต้องไหมเดี๋ยวค่อยว่า
ถ้าการวัดมันเหมือนกันก็คือสั่งได้เลย เพราะเขาจะยังมีแบบเหลืออยู่ครับ
เดี๋ ยวค่อยว่ากัน
ครับ
อันนี้ปกติถ้ามีฝาตรงนี้นะ มันก็จะจบตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นระบายไอจากฝาวาล์ว
ครับ
นะครับผมอันนี้ก็ ผมก็ใช้อยู่ตรงนี้
มันก็หลักการเดียวกัน
ครับผมช่างอัง ติ๊กเกอร์ต้องแปะตรงนี้ด้วย แปะด้วย แปะแล้วเจิมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ต้องไปดูตึกนั่นดีกว่าครับตึก30ตึก30ชั้นนะครับอันนั้นน่าจะโดน
แปะแล้วแรงไหมอะไร ไอ้เรื่องติ๊กเกอร์แปะนี่ไม่ใช่นะมีของอะไรส่วนใหญ่คนเราจะได้โชว์แหมนิดนึงนิดนึง นี่รถค่าแต่งมาไม่เหมือนใครนะอะไรอย่างเงี้ย นะ ตอนนี้ช่างงานก็ทำพิธีนะครับ เจิมนะครับ เจิม ติดสติ๊กเกอร์นะครับแปะ ให้รู้ว่าค่านี้มีของดีจากวัดดังนะโอ้ไม่ใช่นะครับ ของสำนัก Fastex เทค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  แปะแล้วแรงเอายัง นะครับ แปะแล้วสบายแนบแน่นนี่เปิดฝาเครื่องมาเสร็จโอ้โหมันเป็นความภูมิใจของวัยรุ่นยุค56 ปีเปิดมาปุ๊บอลังการงานสร้างนะครับเห็นตรงนี้ ไว้มีกรอง BMC เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ซื้อมาจะแปะตรงนี้อีกนะของแต่งมีอะไรบ้างประมาณนี้ อ่ะจบโปรเจกต์นะครับ สนใจมาติดตั้งนะครับที่ WP Oil Plus จังหวัดเชียงใหม่ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับงาน ช่างอังแล้วก็พี่ปู WP Oil Plus จังหวัดเชียงใหม่ ขอยืมคำพูด คุณบุ๋มปนัดดาหน่อยนะครับ อะไรที่เขาว่าดี <laughs> นะครับ ผมก็ว่าดีนะครับคืออย่างน้อยนะครับของพวกนี้มันมีหลักการมา ถ้าหลักการนั้นไม่ได้เวอร์วัง แล้วมันก็ไม่ได้กระทบกับเงินในกระเป๋าผมมากใส่ไปเถอะครับนะฮะ เพื่อจะ บำรุงรถยนต์ของตัวเอง คันนี้ซื้อมาคงไม่ได้ขาย ขายก็คงไม่ออกเพราะรับราคาไม่ได้ นะครับรถยนต์เวลาซื้อมานะจำไว้นะครับ เวลาขายต่อไม่ได้ขายง่ายๆนะครับ เวลาขาย ก็ต้องมาลองรถผมไม่ชอบนะครับผมไม่ชอบแบบใครมาลองรถลองไปลองมาลองไปลองมาซื้อมันก็ต้องลองแต่คันนี้ผมซื้อโดยไม่ลอง นะครับ BM ที่บ้านก็ซื้อไม่ลองนะครับเฮียเขาว่ามาพูด1 2 3 4ผมเชื่อถือผมซื้อเลยคันนี้ก็เหมือนกันนะครับเฮียเขาว่ามา1 2 3 4ผมซื้อเลยนะครับไม่ต้องขอทดสอบก่อนขอดูภาพก่อนซื้อรถยังไม่รู้เลยนะครับ บินไปรับรถที่กรุงเทพนะครับถึงจะรู้ว่าโอเครถเป็นอย่างนี้เขาก็ถ่ายภาพมานะครับคือถ้าเราเชื่อถือกันแล้วมันก็จบ นะเหมือนกันนะครับ ถ้าผมจะขาย BM เนี่ยสมมุตินะจะขายซีรีส์5ซื้อ X3 ผมว่าเบื่อตรงนั้นมันต้องมานั่งดูรถผม ตลอดเวลาเนี่ยแหละ ลองไปลองมามันไม่ค่อยอยากจะให้มาลองอ่ะพูดง่ายๆนะ เดี๋ยวเขาก็บอกว่าซื้อรถมันก็ต้องลอง ธรรมดาครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับเป็นกล้องหน้าผมชอบใช้มือถือถ่าย นะก็ปรับเป็นกล้องหน้าก็ชัดขึ้นจากเดิม เดี๋ยวกลับรถก่อนนะครับ คันนี้ X1 ผม บอกได้เลยว่าที่บ้านถือว่าใช้เป็นหลักเลยนะครับใช้บ่อย ภรรยาใช้เป็นหลักนะครับให้ภรรยาใช้เป็นหลักแล้วทำไมรถภรรยาผมต้องมาบำรุงด้วย ก็เป็นหน้าที่ผมที่ต้องบำรุงรถทุกคันของที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda City นะครับ 1.0 Turbo จะเป็นคันนี้ จะเป็นรีโว จะเป็นสปอร์ตไรเดอร์หรือจะเป็นคันไหนๆผมก็บำรุงนะครับบำรุงเพราะว่า รถยนต์ถ้าคิดว่าซื้อมาแล้วไม่ได้ขาย หรือใช้ยาวต้องบำรุงแต่วันนี้นะครับ ต้องบำรุงตั้งแต่วันนี้นะ แล้วมันจะทำให้รถยนต์อยู่กับคุณได้ยาวนานยาว เท่าที่คุณต้องการโปรเจกต์คันนี้ก็คือพูดง่ายๆเก็บอีก15ปี15ปี70ผมจะอายุ70อีก4ปีจะอายุ60โอ้โหจะ60แล้วเหรอเนี่ยทำไมรู้สึกยังไม่แก่เลยนะครับยังไม่แก่เลยแต่โอยบ่อยหน่อย <laughs> นั่งก็โอยลุกก็โอยประมาณนี้นะครับแต่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ระนาบจะเอาไงวะเนี่ยผมยังวิดพื้นอยู่นะครับ ผมวิดพื้นวันละประมาณเฉลี่ย30ทีอยู่นะครับจริงๆต้องวิดอยู่ประมาณวันละ50ทีแต่ช่วงนี้เจ็บไหล่อยู่ นะครับล้มไปเอ็นอักเสบตอนนี้เข้าที่เข้าทางแล้วก็ยังชอบวิดพื้น วิดแล้วมานอนหลับนอนหลับกลางคืนแล้วนอนหลับดีนะครับออกมันก็เหมือนออกกำลังกายอ่ะ ต้องมีวิดก่อนนอนนะครับนะนิดนึงนะ วิดจริงๆนะไม่ได้วิดอย่างอื่นนะ ประมาณนั้น คันนี้มีโปรเจกต์ ต้องบำรุงอีกหลายอย่างนะครับก็มีตอนนี้ก็บำรุงเรื่อง catalytic ด้วยนะครับก็คือ cat เนี่ย ก็ใส่น้ำยาล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อันนี้มันเป็นเครื่องใหม่นะครับรถ120,000ก็จริงตามประวัติที่ได้มานะครับแต่ครั้นี้ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่จาก BMW ประเทศไทยมาแล้วนะครับได้เครื่องใหม่หัวใจใหม่ทำให้เครื่องใหม่มีระยะแค่ 30,000 กม.เท่านั้น 30,000 กม.สาเหตุที่เขาเปลี่ยนเท้าความไปนิดนึงแล้วเขาไปลุยน้ำท่วมมาไปถึงน้ำท่วมขังเนี่ยนะครับแล้วมันเข้าไปในตัวเครื่องเขาก็ เปลี่ยนใหม่ นะครับเขาเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่เลยก็โอเคผมก็เท่ากับว่าผมได้เครื่องใหม่จาก BM ประเทศไทยระยะ 30,000 กม.โอ้นี่ก็ X1 โอ้ X1 เป็นรถที่น่าใช้นะครับ X1 เป็นรถที่น่าใช้ คล่องตัวอยู่ในเมือง แต่ถ้าขับต่างจังหวัด ผมว่าพวก ซีรีส์5ผมมั่นคงกว่าซีรีส์5นี่180 170 180มั่นคงกว่าแต่ตอนนั้นผมขับมาก็107อยู่นะครับ160 170ประมาณนี้นะครับ ผมมีโปรเจกต์อาจจะเอาคันนี้ไปลาวไปวังเวียงไปนำขบวนคาราวาน หรืออาจจะเอาไปทะเลทรายไม่ใช่อาจจะไปเวดานางฮอยอันเลยก็ได้นะครับ ในทริปที่จะถึงเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวขอจดทะเบียน เล่มรถยนต์ให้ทัน คันนี้เป็นแม็ก18ผมซื้อยางอะไหล่อีกเส้นนึงเลยนะ มียางอะไหล่อีกเส้น ไปเวียดนามถ้าจะดีมีระบบ LIM เพราะว่าเอาไว้ เรียกว่า ล็อกไม่ให้ความเร็วประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ยังใช้น้ำมันเครื่องของศูนย์บริการอยู่นะครับเป็นของ ใน BSI แต่ผมก็ไม่ได้บอกเขาหรอกว่าผมใส่สารเซราเทคเข้าไป นะครับตัวเครื่องยังมีประกันอีก3 ปี เพราะว่าเจ้าของเดิมซื้อไว้ แต่ผมก็ไม่ได้สน เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าบำรุงรถยนต์ได้ดีเนี่ยครับมันก็จะอยู่กับเรานานคันนี้ที่ถึงบ้านเปิดฝากระโปรงพัดลมจอดเลยนะครับระบายความร้อนพวกพลาสติกรถยุโรปเนี่ยพลาสติกจะเสื่อมค่อนข้างเร็วมากนะครับในอย่างแผงกัดตรงนี้เนี่ยเป็นงานใหม่ผมเนี่ยตรงนี้ดีว่าที่เปิดตรงนี้ที่มือสอดเข้าไปช่วงจับเป็นพลาสติกแข็งแต่อีกข้างหนึ่งนุ่มๆนี่ไปแล้วเอาเล็บจิกนี่ออกเลยเหมือนซีรีส์5ผมก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะหลายพันอยู่นะอันนี้นะ พูดง่ายๆรถยุโรปนี่ตังค์ทั้งนั้นเลยถ้าบำรุงไม่ถึงบำรุงไม่เป็นนะ รับประกันว่า แต่ละอย่างซีดแน่นอนนะครับคันนี้เหลือที่จะไปทำกับคุณสิงห์นะฮะที่ลำพูน flushing น้ำยา แอร์แล้วก็คอมเพรสเซอร์ บางคนก็หัวเราะเยาะโอ้โหดูแลขั้นเทพก็ดูไปเรื่อยๆสิครับนะครับผมก็อยากให้คุณดูไปเรื่อยๆนะไม่ศรัทธาก็ผ่านไม่ต้องเม้นบ้างก็ได้บางทีก็รำคาญในพวกนี้ นะครับคนที่เขาศรัทธาเขาอยากจะดูต่างๆแต่พวกนี้ไม่ได้ส่วนใหญ่ผมก็บล็อกหมด เอาออกจากโลกผมไปหมด สบาย ผมไม่ต้องการเรตติ้งอะไรขนาดนั้นต้องการคนดีเข้ามาอ่าน ไม่ต้องการในพวกนี้ เสียลม เดี๋ยวก็จะงวดหน้าก็จะเปลี่ยนเป็น 5W40 ของ Liqui Moly เดี๋ยวรอก่อนไป อาจจะเป็นพฤษภาเนี้ยนะกำลังตัดสินใจว่าจะไปเวดานังฮอยอันดีเปล่า อยากจะมีภาพว่าเฮ้ยเอารถไปต่างประเทศไม่จำเป็นต้องเป็นรีโวเสมอไปอย่างนี้ก็ไปได้อะไรประมาณนี้บำรุงให้ถึงนะครับมันก็สามารถที่จะ ไปคาราวานต่างประเทศได้ประมาณนั้น คันนี้มี OBD2 ดูความร้อนนะครับมีออยเกียร์แยก น้ำมันเกียร์ตอนนี้60น้ำมันเครื่อง100น้ำ90ผมขับมาเนี่ยสังเกตบุคลิกน้ำของคันนี้นะน้ำจะอยู่ที่90 91 91ดีกว่าเฉลี่ย91พื้นฐานเลยก็แสดงว่าวาล์วน้ำป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆประมาณนี้ นะฮะป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆนี้ ผมไม่รู้วาล์วน้ำมันเป็นระบบไหน ถ้าเอาวาล์วน้ำลงได้อีกนิดนึงนะครับ ก็จะดี เพราะ Toyota Revo ผมวาล์วน้ำ 82 คันนี้ความร้อนจะสูงกว่า Series 5 520D G30 เนี่ย อันนี้ความร้อนน้ำมันเครื่องจะสูงกว่า อันนั้นความร้อนน้ำมันเครื่อง จะต่ำกว่านี้ ทำได้ดีกว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อาจจะอยู่ที่ตัวแปรก็คือวาล์วน้ำนั่นเอง ตอนนี้อุณหภูมิอากาศภายนอก 35.5 Water Temp 92 น้ำมันเกียร์ 62 Oil Temp 100 OBD2 รุ่น Lufi NS รู้เลยว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์ D ตำแหน่ง D4 ชอบนะ ที่มันเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์อะไร D4 D5 รุ่นใหม่ๆ มี paddle shift หลังพวงมาลัยแล้ว รุ่นนี้ไม่มี มีแต่ sequential ผมชอบภายในรถยุโรป มันดูดี มันดูดีทั้งหมดเลย มันทำให้รู้สึกว่า มันแตกต่างกับรถญี่ปุ่น คอนโซลการออกแบบมันคลาสสิกสำหรับผม ดูหรูนะฮะ งานไม่ใช่พลาสติกเท่าไหร่นักนะฮะ อันนี้ก็นวมนะฮะ ไม่ใช่เป็นพลาสติกปั๊มปั๊มปั๊มอันนี้ก็นวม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 คือหรูหราหมาเห่าอ่ะ ภายในอ่ะนะครับ ดูแล้วมัน จะพูดว่าอะไรอ่ะพรีเมียมมั้ง luxury มั้งอะไรประมาณนี้ ดูมีคุณค่านะดูมีคุณค่า ยิ่งผมเก็บรถยาวๆอย่างนี้ด้วยนะ โอ้โหจะเท่วันนั้นอายุ 70 ถ้ารถมันยังวิ่งได้นะ จะโคตรภูมิใจเลยซีวิกผมก็ 21 ปี ถ้าอันนี้บวกอีก 15 ปี มันก็จะเท่ากับ 21 ปี เท่ากับซีวิกผมประมาณนี้ บ้านผมไม่ต้องห่วง รถจอดในร่มตลอดนะครับ บ้านผมนี่ไม่มีนะ รถทุกคันจะเก่าจะใหม่ อยู่ภายใต้หลังคาที่อบอุ่น นะ ไม่มีรายการจอดตากแดดนะครับ ผมไม่ชอบจอดรถตากแดด ร้านอาหารไหนที่ต้องจอดรถตากแดดไม่กินนะไม่กิน หมายถึงรถยุโรปนะแต่ถ้าวันไหนเอาคันอื่นง่ายๆไปก็ได้นะครับ ส่วนรีโวเป็นรถทำงาน คันนี้เป็นรถของเมีย ส่วน BM ผมเป็นรถ ไอตัวซีรีส์5เอาไว้รับผู้ว่า รับประธานาธิบดีอย่างเดียว วันนั้นนายกมาผมก็เอาคันนี้ไปรับที่สนามบิน วันนั้นปูตินก็มาทรัมป์ก็มาก็ใช้คันนั้นซีรีส์5ไปรับ เขามาถึงก็โทรเลยเอ้ยวิเชษโอ้ย you อย่าลืมมารับ I ด้วยนะ วันนี้ I จะไปกินขนมจีนสันปะคอยนะ อันนี้ใครพูดอ่ะอ๋อปูตินปูตินจำเสียงไม่ได้ว่าปูตินนั้นทำก็ว่าอยากจะไปกินขนมจีนสันปะคอยเหมือนกัน นะโอเคแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะโม้มากเกินไปสวัสดีครับ